และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคอนเทนต์ 4v4 rank มุ่งสู่ 100 ตานะครับเป็นคอนเทนต์ที่พี่วินโลเกตเนี่ยเคยทำมาแล้วนะแต่ในยุคสมัยนี้เนี่ยไม่มีใครทำนะครับผมก็เลยจะกลับมาทำให้กับน้องๆที่เล่น Free Fire ในยุคใหม่เนี่ยได้ดูกันนะครับและก่อนที่เราจะไปลุย rank เนี่ยเราก็ต้องมาจัดเซต skill สำหรับการเล่น 4 ก่อนนะซึ่งเซตที่ผมจะจัดเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสายถึกทั้งหมดเลยนะครับทัศยะโจต้าฟอร์ดไนลีนะครับบอกเลยว่าเซตนี้โอเคเลยครับใครอยากจัดตามก็ลองดูนะครับและใน EP นี้นะครับผมเลือกที่จะ stream ไปด้วยแล้วก็เปิดให้น้องๆคนดูเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับน้องคนดูแต่ละคนโหดมากครับ rank แดง rank Diamond อันนี้ผมก็ให้น้องๆเนี่ยลองเข้ามาเล่นดูก่อนนะถ้ามันไม่ work เราก็ค่อยเปลี่ยนตี้กันนะครับบางคนสงสัยว่าทำไมอูเมอร์เนี่ยถึงเล่นใน rank แดงหรือว่า rank Diamond ไม่ไหวนะครับเนื่องจากผมเนี่ยเล่นในจอขนาด iPhone 8 Plus มาก่อนแล้วมาเล่นในจอยาวอ่ะไม่ถนัดนะทุกคนบางปุ่มผมก็กดติดบางปุ่มผมก็กดไม่ติดนะครับผมหลังจากที่หาห้องมานานครับในที่สุดก็ได้เวลาลุยตาแรกของเราครับซึ่งก็มีรูปแบบการเล่นขึ้นมาครับซึ่งผมก็งงครับอันแรกคือทำให้ HP สูงสุดอันที่ 2 เพิ่มความเร็วครับผมเนี่ยเลือกเป็นความเร็วนะครับเพิ่ม 5% ผมคิดว่ามันน่าจะเอาไว้ชาร์จแล้วก็ยิงระยะประชิดได้ง่ายนะทุกคนนะเอาไว้แบบประชิดศัตรูได้แบบรวดเร็วเนอะ win แรกผมก็จะไม่ซื้อปืนนะครับใช้เป็น USP ครับเพราะว่า skin นี้เนี่ยดีมากนะตรงนี้ผมเก็บ airdrop ได้ครับแล้วก็มีระเบิดนะก็พยายามปาเข้าไปครับไม่รู้ปาไปทำไมไม่เจอศัตรูเลยครับรู้ว่าแค่ได้ปาแค่นั้นก็โอเคแล้วด้านหน้ามีม้าสีส้มขึ้นครับก็พยายามยิงกดครับแต่ยิงไม่โดนใครเลยแล้วก็มีศัตรูเข้าหลังครับแต่น้องก็เปิดน็อกดาวน์มาได้ครับอันนี้เราก็ช่วยเปิดน็อกดาวน์ไปได้อีกหนึ่งครับก็ down ไป2ครับแต่เพื่อนเขาเนี่ยมาซ้อนไวมากครับผมก็พยายามยิงกดเข้าไปครับทีมเราน็อกดาวน์ไป1ครับแต่น้องๆในตี้เนี่ยซ้อนกันไวมากครับเลยทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยตุยไป3เลยฮะ และก็น้องเบอร์3เนี่ยเข้าไปเก็บอีกครับตุยไป4แล้วโอ้โหสุดยอดมากครับตีคนดูเราโหดจัดและในเกมที่2ครับสถานการณ์ย่ำแย่มากครับตอนนี้เนี่ยทีมเราเหลือ2ครับทีมเขาเหลือ3ครับน้องๆเนี่ยตุยกันหมดเลยครับผมก็พยายามยิงกดตัวด้านหน้าไปครับแต่ยังไม่น็อกดาวน์ครับเขามีเชื่อมจิตครับก็เลยปาดด้านนอกไปครับน็อกดาวน์ตรงนี้เลือกที่จะซ้ำเลยครับแต่เพื่อนเขาวิ่งมาซ้อนไวมากครับก็เลยจุกทัศยะไปครับแล้วก็ยิงกด ตรงนี้เนี่ยเพื่อนผมเก็บไปนะพลิกแบบชิวๆครับรอบนี้เล่นไปเล่นมาทีมฝั่งตรงข้ามก็พลิกทีมผมเนี่ยครับทุกคนดูโอ้โหนำขึ้นมา3-2ได้ไงนะซึ่งเหลืออีกแค่ win เดียวนะครับเราก็จะแพ้นะครับมาดูซิว่าพวกเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยครับและใน win นี้นะครับผมได้เปลี่ยนแผนนะครับให้น้องเนี่ยมาเชื่อมจิตใส่ผมนะครับผมจะได้ถึกขึ้นนะครับสู้กับฝั่งตรงข้ามไหวครับแต่ตรงนั้นครับเพื่อนผมดันเดินไปแล้วก็น็อกดาวน์ครับ JJ Gamer อะ ด้านหน้าเรามี airdrop ครับผมขอ move ไปเก็บปืนใน airdrop ก่อนเลยแล้วกันครับและโชคดีมากครับได้ AW มา1กระบอกครับน้องเปิดน็อกดาวน์ไปได้1ครับผมก็เลยซ้ำช่วยครับ และเพื่อนเขาเหมือนจะมาซ้อนครับแต่ผมได้ยินเสียงครับจากด้านหลังฮะแล้วก็โดนตรงนี้ครับปาดแค่2นัดผมร่วงเลยครับซองควงแรงมากทุกคน และน้องก็พยายามยิงกดไปครับแต่ศัตรูยังไม่ down ครับแต่น้องวิ่งมาชุบผมเรียบร้อยเลยครับโดนสกอร์ทอนครับ 4-2 เฉยเลยแต่ก็ยังถือว่าโชคดีครับเกมนี้เรามีแต้มปกป้องครับดาวเราก็เลยไม่ลดนะฮะและในรอบนี้เราเปลี่ยนน้องๆในตี้ใหม่ครับให้น้องๆเนี่ยที่ไม่เกิน rank แดงเข้ามาเล่นได้ครับผมรู้สึกว่า rank แดงนั้นมันตึงเกินไปครับก็เลยต้องเอาแบบว่า rank Diamond นี่แหละทุกคนกับ rank Plat นะน่าจะเล่นง่ายนะครับในตาที่2นะครับผมเลือกใช้เป็นเจ้าตัวรูปแบบการเล่นที่1เลยกันนะครับทำค่า HP สูงสุดนะครับอันนี้น่าจะทำให้ผมเนี่ยถึกขึ้นครับเข้ากับเซตที่ผมเล่นพอดีครับ win แรกนะครับผมก็ซื้อเป็นเจ้าตัว M500 นะครับเอามาไว้เล่นงัดหัวครับตรงนี้ก็งัดไปไม่โดนครับศัตรูเนี่ยตั้ง ice wall ไวมากครับและเขาน่ะดันขึ้นบันไดครับแต่ทีมผมเนี่ยมี2คนครับสามารถยิงด้านบนและก็ด้านล่างบันไดได้ครับทำให้ศัตรูเนี่ยน็อกดาวน์ไปครับและด้านหน้าน้องครับโมโคขึ้น2ตัวแบบนี้ก็เลยกดทัศยะวิ่งไปช่วยครับแต่เหมือนน้องเนี่ยจะยิงน็อกดาวน์ไปหมดครับและเหลือแค่ศัตรูตัวสุดท้ายครับแล้วก็เดินมาจ้าเอกันตรงนี้เลยครับก็พยายามยิงกดงัดหัวไปครับแต่มันไม่โดนจริงๆเว้ยทุกคนนี่ครับสเต็ปอูเมอร์ <laughs> ยิงอะไรก็ไม่รู้และใน win ที่2นะครับผมเลือกใช้เป็นคิงฟีดครับด้านหน้ามีก่อ3ผมหิวมากครับก็เลยเดินมาเก็บครับแต่ศัตรูนั้นดันถึงก่อนครับและชิบหายเลยครับงานนี้ผมโดนหน้าหลังแล้วก็ปาดเขาไม่ down ด้วยครับทำให้ผมเนี่ยน็อกดาวน์ไปครับและน้องเบอร์3ครับเข้ามาแถมด้วยครับตรงนี้ล่วงไป2สยองขวัญเลยครับแต่พี่เจของเราก็เก็บมาได้1 kill ครับและตรงนี้ทีมเราเหลือแค่2คนครับเหลือเพื่อนผมกับน้อง FC ครับน้อง FC เปิดน็อกดาวน์ไปได้1ครับแต่เพื่อนผมนั้นก็นั่งดูอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงจะดันไปหรือเปล่าและในที่สุดครับหมอกก็บีบครับพี่เจของเราไม่รอช้าครับเรือวิ่งเข้าไปครับน้องเบอร์4เปิดน็อกดาวน์ไปได้หมดแล้วนะตอนนี้นะเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับแล้วเหมือนเกมนี้พวกผมจะชนะครับแต่น้องเบอร์4เนี่ยดันไปน็อกดาวน์แล้วเพื่อนผมมองไม่เห็นครับโดนส่วนมาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโดนสกอร์ทอนครับ1-1ครับและศัตรูไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับสงสัยจะแค้นน้องเบอร์4ครับซ้ำศพยับยับเลยครับรอบนี้ปลุกพลังแค้นในตัวอูเมอร์ครับหลังจากที่ทีมผมเนี่ยแพ้มา2เกมติดเนี่ยเกมนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบคุมระยะไกลครับหาตำแหน่งศัตรูเอานะไม่รีบดันนะครับแต่น้องเบอร์4เหมือนจะดันไปแล้วครับไม่ได้ฟังนะทุกคนนะผมก็พยายามยิงกดไปครับตรงนี้พยายามที่จะซ้ำครับแต่ศัตรูเนี่ยเขาซ้อนกันไวมากครับทำให้ผมเนี่ยซ้ำไม่ได้นะเกือบตุยครับแต่ยังตั้ง ice wall ทันนะและน้องเบอร์4ครับตุยไปแล้วครับผมโดนลุมนะครับจากฝั่งนั้นบนนะฮะผมก็เลยรีบ move มาเก็บ airdrop ครับตรงนี้ครับเผื่อได้ปืน AW ครับแต่เก็บมาได้SCAR 3ก็ยังโอเคครับกับโดน1อันครับ ยิงกดไปครับแต่ไม่โดนครับศัตรูเล่นเหลี่ยมมาครับทำให้ผมเนี่ยยิงไม่ได้นะครับแต่อยู่ครับมาจากฝั่งอีกฝั่งขวาขึ้นครับก็เลยสวนไปครับตรงนี้เข้าหัวน็อกดาวน์ไปครับศัตรูเขาพยายามยิงกดผมก็พยายามเดินรอครับรองัดหัวครับตรงนี้ศัตรูน็อกดาวน์ไป2ครับแต่ปาระเบิดมาครับแล้วผมก็สวนเขาไปครับโดนไปหัวครับ และเขาเหลือคนเดียวครับเหมือนจะวิ่งมาชุบกันครับอุ้มเมอร์ไม่รอช้าครับขอวิ่งทัศยะเข้าไปกระแทกด้วยสกายเลยครับตรงนี้สวนเข้าไปครับเรียบร้อยหมดตี้ฮะเก็บไป3 kill เนาะๆใน win ที่3นะครับผมเลือกเล่นเป็นสกา3แล้วก็ซองควงนะครับเป็นปืนที่ถนัดเลยก็ว่าได้นะครับเอาไว้งั้นหัวแบบชิวๆนะครับและตรงนี้ครับเพื่อนผมครับโดนศัตรูเนี่ยวิ่งชาร์จมา4ตัวครับก็เลยร่วงไปเลยนะครับและน้องเบอร์3ก็โดนอีกครับผมก็พยายามยิงโคบระยะไกลครับพยายามหาดูครับแล้วก็เจอศัตรูครับก็เลย scope ไปครับ knock down ไปได้1ครับพยายามซ้ำครับแต่เพื่อนเขาวิ่งมาซ้อนกันไวมากครับผมก็เลยเปิด knock down ไปได้อีกครับและเหลืออีกตัวครับเหมือนเขาจะไม่เห็นผมครับตรงนี้ยิงฟรีมากครับและเหลือแค่ตัวสุดท้ายเลยครับอยู่กับน้องเบอร์4ครับอุ้มเมอร์ไม่รอช้าครับขอวิ่งไปและเขาแปลงร่างเป็นลิงครับยิงกดแต่ยังไม่โดนครับม้วนมาอีกรอบครับเกมนี้ผมก็เลยเก็บไป4 kill นะครับแบบตึงๆ win สุดท้ายเพื่อปิดเกมครับศัตรูเหลือแค่3ตัวครับอันนี้ผมขึ้นไปยิงบนบ้านฟาร์มแบบชิวๆเลยครับน้องก็วิ่งขึ้นชาร์จกันครับแบบง่ายๆเลยครับยิงกดไปกดมาครับเรียบร้อยครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับแล้วก็หมดตี้ครับ Booyah ไปแบบชิวๆครับเกมนี้เราก็ได้ MVP นะครับถ้าเปิดตัวบอกเลยว่าเท่มากทุกคนได้ดาวมาทั้งหมด1ดาวครับและในตาที่3นะครับน้องคนดูอีกคนหายนะครับก็เลยให้น้องอีกคนเนี่ยเข้ามาเล่นแทนนะครับผมเริ่มเกมแรกในตาที่3ครับผมไปเก็บระเบิดแฟลชชีตครับแต่ศัตรูเนี่ยเปิดโคด้าแล้วเหมือนจะเห็นตำแหน่งผมครับผมก็เลยยิงกดสวนไปแต่ศัตรูยิงเจ็บมากครับก็เลยเลือกปาระเบิดแฟลชชีตไปครับตรงนี้โดนไป1นัด2นัดเลยครับผมแล้วศัตรูวิ่งมาชาร์จครับแต่อูเมอร์นั้นพันยาเสร็จเลยครับก็เลยยิงกดแค่เม็ดเดียวครับร่วงเลยเป็นไงล่ะเพื่อนคิดว่าเราเลือดน้อยอะดิ เราพันยาไว้เว้ยสวยงามครับและตรงนั้นเพื่อนผมเปิดน้องดาวไว้ได้1ครับเราก็ต้องรีบไปซ้อนครับขอเม็ดเดียวเท่านั้นครับเรียบร้อยครับชิลมากเลยทุกคนดู ยิงแบบชิวๆครับแทบไม่ต้องทำอะไรครับเกมนี้บอกเลยว่านิ่มๆฮะขอตัดมา win ที่4เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยคลิปจะยาวแน่เลยนะครับผมและมีตัวขึ้นนะครับกับน้องเนี่ยตรงนี้อูเมอร์ไม่รอช้าครับน้องเปิดน้องดาวไปได้1ครับหน่วงระเบิดไปครับหย่อนเข้าไปตรงนี้น็อกดาวเพิ่มไปอีก1ครับแต่น้องนั้นบนเนี่ยดาวครับเบอร์2ครับต้องรีบไปซ้อนครับยิงกดด้วยมินิยูซี่ครับแต่ศัตรูไม่ดาวครับแต่ยังดีครับน้องเบอร์3มาซ้อนทันครับเกือบร่วงไปครับแต่ศัตรูอีกฝั่งดันชุบกันทันครับผมก็พยายามคุมจ่อยวอลครับแต่เขาตั้งไอ้วอลไวมากครับก็เลยช่วยกันจ่อครับและตรงนี้ร่วงไป2เลยครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยชิวๆมากเลยทุกคนเกมนี้อูเมอร์ก็ MVP เหมือนเดิมนะครับผมบวกมาอีก1ดาวครับในตาที่4นะครับผมเลือกซื้อเป็น M500 นะครับเอามาไว้ใช้ยิงหัวนะครับมันน่าจะยิงหัวแบบง่ายๆนะศัตรูเปิดคูมาครับแต่ทีมเราดันมีระเบิดครับตรงนี้หน่วงเข้าไปโอ้โหทีมผมยิงแบบแม่นมาก M500 แต่เมื่อก็แม่นเหมือนกันนะเว้ยโดนหัวเมื่อกี้ครับและศัตรูเหลือแค่คนสุดท้ายครับพยายามยิงกดไปครับแต่ยิงระยะใกล้ยังไงก็ไม่โดนจริงๆครับและเขาพุ่งทัศยะหนีไปครับอุเมอร์ไม่รอช้าวิ่งตามครับของัดหัวได้ไหมเพื่อนขอหัวเถอะขอร้องแหละ ไม่ไหวแล้วครับอัดตัวเรียบร้อยเลยครับผมมาต่อกันใน win ที่ 3 กันครับผมบอกเลยว่า win นี้ชิบหายเลยครับทีมผมน็อกดาวน์ไปหมดครับเหลือแค่อุ้มเมอร์คนเดียวครับกับผู้เล่นในปุ่มที่แบบไม่ชินนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับฝั่งศัตรูเนี่ยเหลือ 3 เกือบครบตี้เลยนะเพื่อนๆนะตรงนั้นมี mark ส้มครับแต่ศัตรูอ่ะมีครูครับเปิดมาแต่อุ้มเมอร์เนี่ยก็นั่งไม่ทันเลยครับ และทุกคนเห็นฝั่งขวามือไหม คือผมมองไม่เห็นเว้ยทุกคนเรียบร้อยเลยครับตายแบบบื้อๆเลยอะทุกคนมาต่อกันใน win ที่3ครับหลังจากที่เรากู้สกอร์มา2-2ได้แล้วนะครับตรงนั้นหน้ามีม้าสีส้มครับผมไม่รอช้าครับหน่วงระเบิดครับแต่เพื่อนเขาเนี่ยมีคิดคู่ครับวิ่งชาร์จอย่างไวเลยทุกคนแต่อุ้มเมอร์ก็มี M590 นะเนี่ยเปิดตรงนั้นไปได้1ครับบอกเลยว่าอีกตัวเจ็บแน่นอนครับยิงกดไปครับขาดแค่เม็ดเดียวครับและเรียบร้อยครับน้องดาวครับทีมเขาเหลือ2ครับแต่ทีมผมก็โดนเก็บไปเหมือนกันครับตรงนี้อุ้มเมอร์ไม่รอช้าครับขอวิ่งแล้วปาระเบิดแฟลชชีตไปและเจอไม้เลยครับกระโดดปาดมาครับเรียบร้อยหมดตี้ครับสกอร์3-2เลยครับเหลือแค่ win สุดท้ายเราก็จะชนะแล้วนะครับ win สุดท้ายเจอกันในด่านหอนาฬิกาครับบอกเลยว่าวัดกันแบบเดือดๆครับตรงนี้ผมก็แบบรอยิงศัตรูนะถ้าเขาโผล่มาก็คือโดนผมยิงอ่ะตอนแรกผมนึกว่าน้องปาระเบิดไปเว้ยมันไม่ใช่นะครับผมมันเป็นระเบิดควันเว้ยทุกคนเป็นระเบิดแฟลชนั่นเองหรือเปล่าวะเขาเรียกกันและตรงนี้ครับอูเมอร์หน่วงระเบิดไปครับแต่ศัตรูครับวิ่งมาชาร์จห้าวโด่งๆครับแต่เปิดเพื่อผมน็อกดาวน์ไม่ได้แต่ยังดีครับที่ผมสวนมาได้กำลังวิ่งไปชุบเพื่อนครับแต่ศัตรูเนี่ยสวนหัวผมเม็ดเดียวครับโอ้โหร่วงเลยครับอย่างตึงครับและแม่สาวน้อยก็โดดมาครับแต่เจอน้องเบอร์3เนี่ยยิงเข้าไปครับหัวหลุดครับและตัวสุดท้ายที่ยิงเราเมื่อกี้ครับน้องเบอร์3วิ่งไปเก็บงานครับก็ต้องบอกเลยนะครับเกมนี้ชนะแบบชิวๆอีกรอบหนึ่งครับบวกมาอีก1ดาวนะครับอยู่ที่แพลตินัม1แล้วนะครับเพื่อนๆมาลุยกันต่อครับในตาที่5 win ที่2นะครับขอตัดมา win ที่2เลยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่า win นี้เดือดมากครับผมทุกคนครับขอเก็บไอ้ดอกฝั่งด้านหน้าครับเก็บไปเจอ AW ครับโอ้โหผมละชอบเลยครับด้านล่างเหมือนน้องจะโดนยิงครับผมเจอศัตรูครับพยายามยิงกดไปแต่มันไม่โดนจริงๆครับตรงนี้มีเสียงสั่นครับผมก็พยายามมองหาศัตรูนะแต่ไม่เจอจริงๆครับด้านล่างครับน้องเบอร์4ล่วงไปแล้วครับโอ้เพื่อนผมก็ล่วงไปอีกครับ ชิบหายเลยครับงานนี้ครับ ศัตรูก็ไม่โผล่อูเมอร์ก็ยิงไม่ได้ครับแต่หลังเข้าเลยครับและเจอเลยครับไม่รอช้าครับปาดด้วย AK ครับเข้าหัวไป1นัดครับแล้วก็เลยซ้ำไปเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหลือผมคนเดียวไงทุกคนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเลยครับอูเมอร์ไม่รอช้าครับขอวิ่งไปช้าเลยครับและเจอแม่สาวน้อยตรงนี้ครับ snipe ไม่โดนครับปาดมาด้วย AK ครับเข้าหัวครับแล้วก็ซ้ำที่หัวอีกรอบหนึ่งครับนี่ sniper ครับศัตรูปาระเบิดแฟลชชีตมาครับผมกำลังมองหาศัตรูและเจอแล้วนะทุกคนนะแต่กระโดดไปมาครับเจอ AK เม็ดเดียวสวนเหมือนกันร่วงครับผมหลังจากที่เราตีเสมอได้2-2นะครับ win ที่3เนี่ยทีมเราสามัคคีกันมากครับเดินขึ้นฝั่งเดียวกัน3คนเลยฮะและหน้ามี3ตัวครับอูเมอร์ไม่รอช้าครับขอหน่วงระเบิดและหน่วงเข้าไปครับแต่น้องเบอร์3ก็เปิดน็อกดาวน์มาได้ครับด้วย AK ครับและมาร์คโมโคมันขึ้นจากฝั่งด้านหลังครับผมรอดักยิงเลยครับศัตรูขึ้นมาแน่นอนนี่ไงและเขาไม่เห็นผมครับแบบนี้ปาดแบบฟรีๆครับและเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับและดันมาเจอครับตรงนี้กระโดดยิงข้ามกำแพงอะ เรียบร้อยครับน้องเบอร์3ไม่รู้ว่าไปแค้นอะไรเขาหรือเปล่าครับซ้ำอย่างเดียวเลยทุกคนและใน win ที่4ของทีมเราครับผมตรงนี้ครับศัตรูเปิดคูมาครับแต่โมโคผมมันขึ้นหมดเลยไงผมก็เลยเห็นนะครับตรงนี้ก็ซูม scope ไปครับไม่รู้ว่ามันจะล็อกสีแดงหรือเปล่าครับผมลองซูมดูสรุปล็อกเฉยครับยิงเลยตรงนี้ได้มาน็อกดาวน์1ครับนี่เป็นไงล่ะเจลเมอร์ไปครับด้านล่างครับโมโคขึ้น2เลยครับอูเมอร์ไม่รอช้าครับขอวิ่งไปครับแต่น้องเบอร์4เหมือนจะไม่รอครับน็อกดาวน์ไปก่อนเลยครับอูเมอร์ขอ kill นี้ได้ไหมน้องถือว่าขอแต่ก็ไม่ได้ครับแต่ก็ Booyah อยู่ดีนะให้น้องๆแบกเลยครับผมสกอร์เกมนี้ก็เกือบไปเหมือนกันนะ4-2นะครับและในตาที่5นะครับเราก็ขึ้นมาที่แพลตินัม2เป็นที่เรียบร้อยเลยครับผม Booyah ไป4เกมเลยวะในตาที่6นะครับ win แรกนะครับผมเลือกใช้เป็น M500 เหมือนเดิมครับของงัดหัวแบบคมๆเลยฮะและศัตรูครับโผล่มาด้านหน้า2ตัวครับตรงนี้พยายามยิงกดไปครับอีกตัวก็สวนผมแต่อีกตัวเขาไม่เห็นผมเฉยเลยทุกคนดูยืนพันยาครับแบบนั้นก็เสร็จพี่ดีน้องอัดตัวไปเลยครับและกำลังซ้ำอยู่ครับตรงนี้เพื่อนเขาเหมือนจะยิงกดมาจากฝั่งขวาครับยังดีครับที่เราตั้งวอลตันครับตรงนี้ผมก็สวนหัวไปให้หนึ่งนัดครับโอ้โหอุมเมอร์มันก็ตึงเหมือนกันนั่นน่ะเขาซ้ำไปเลยครับตรงนี้ อีกฝั่งเราเหมือนจะย่ำแย่เลยครับผมน็อกดาวน์ไป2ครับตรงนั้น ยังไงแล้วผมกำลังวิ่งไปซ้อนครับแต่ผมไม่เห็นอีกตัวไปทุกคนก็เลยโดนยิงฟรีครับตรงนี้ปาดเขาไม่เข้าหัวด้วยครับสรุปโดนเขาลูดหัวเรียบร้อยครับผม win แรกเราแตก และเขาก็เต้นแอคไปหนึ่งทีครับตรงนี้ตัดมาใน win ที่2กันนะครับบอกเลยว่าหลังจากโดนเต้นนะครับทีมเราก็ขึงขังเปิดโหมดเอาจริงครับสกอร์ก็ตีตื้น1-1แล้วนะครับอูเมอร์ไม่รอช้าครับตรงนี้ขอวิ่งไปเพื่อไปเซตระเบิดนะทุกคนเผื่อเขาเดินมานะครับแล้วก็เซตลงไปครับตรงนี้แต่เหมือนจะมีตัวเนี่ยมายืนเก็บ airdrop ครับอูเมอร์ไม่รอช้าครับขอแอบก่อนนะครับผมแล้วก็ลองซูม scope ไปครับเพราะว่าหัวเขาเนี่ยมันโผล่นะทุกคนดูเห็นไหม ถ้ามันแดงอีกรอบคือแบบผมรอยิงเลยทุกคน และตรงนี้อูเบอร์ยิงนั่นเข้าหัวเฉยเลยครับแต่เขาไม่โผล่แล้วเขาพันยาครับไม่รอช้าครับขอทัศยะพุ่งเข้าไปปาดเลยได้ไหมน็อกดาวน์ไปได้อีกหนึ่งครับอีกตัวครับด้านหลังอ้าวแต่เพื่อนผมยิงน็อกดาวน์อันนี้ผมไม่เห็น แต่น้องเบอร์3ครับล่วงไปแล้วแต่ขอซ้ำก่อนนะขอเก็บ AW ก่อนปืนดีมีประโยชน์เยอะครับเหมือนจะอยู่หลังไอ้วอลหรือเปล่าครับโอ้โหเลยย่ำแย่เลยครับเบอร์4น็อกดาวน์ไปอีกครับ ตรงนี้อูเมอร์ขอใช้ AW ปาดเลยได้ไหมแต่ไม่โดน MP5 สวนครับเรียบร้อยครับงานนี้ผมบอกเลยว่าซ้ำคืนน้องเต้นใส่พี่พี่ขอซ้ำคืนนะแค่นั้นแหละใน win ที่3นะครับผมยังใช้เป็นเจ้าตัว AWM และก็ MP50 เหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าชอบปืนพวกนี้มากๆมันเล่นง่ายนะครับมีตัวอยู่เสาไฟฟ้าด้านหน้าครับน้องเบอร์3ก็ mark บอกเลยครับแล้ววิ่งไปชาร์จเลยครับผมพยายามยิงกดครบนะแต่มันยิงไม่ได้จริงๆว่ะก็ล่วงไปครับทีมเราก็เหลือ3-4ครับแต่ศัตรูต้องแบบเจ็บมากๆเลยทุกคน mark ส้มขึ้นเนี่ยแล้วก็มีระเบิดครับขอหย่อนระเบิดไปก่อนแล้วกันแต่ฝั่งขวาก็ยิงกดมาครับแต่ผมก็หย่อนไม่ได้ครับ แล้วก็น็อกดาวน์ไป2เลยครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งนี้ครับ ซ้ำไปครับนั่นหน้าเพื่อนผมเหมือนจะโดนครับผมก็ยิงกดแต่ยิงไม่โดนอีกแล้วทุกคนแต่นานี้ไม่ให้ผิดหวังครับยิงโดนแล้วก็ซ้ำเก็บไปเลยฮะ และเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับอุ้มเมอร์ไม่รอช้าครับขอวิ่งไปชาร์จเลยและเท้าเหมือนจะขึ้นกับน้องเบอร์4ครับและน้องเบอร์4ตรงนี้เหมือนจะเสียเหลี่ยมครับบอกเลยว่า down ครับแต่ยังดีครับเราพยายามปาดแล้วก็ตั้ง wall ทันครับผมไม่รอช้ากระโดดปาดไปครับและโดนหัวครับบอกแล้วเต้นใส่พี่แค่หนึ่งทีพี่สวนคืนยับยับมาต่อกันใน win ที่4ครับเกมนี้ก็เล่นปืนเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนครับ AWM ตรงนี้ผมซูมเข้าไปครับแล้วก็ต่อด้วย MP5 ยิงกระโดดไปครับน็อกดาวน์ไปได้1ครับ เหมือนศัตรูจะวิ่งมาชุบกันครับและเขาวางวงชุบครับแต่เขาโผล่มาเป็น3ตัวเลยเว้ยทุกคนซ้อนกันไวมากผมพยายามที่จะซ้ำตัวล้มนะครับแต่ซ้ำไม่ได้นะเขาซ้อนกันเยอะเกินครับต่อน้องเบอร์4ก็พยายามยิงกดอยู่นะน็อกดาวน์ไปได้2นะครับแต่ทีมเขามันเยอะเกินเนี่ยก็เลยทำให้ทีมผมเนี่ยน็อกดาวน์ไป2เหมือนกันเบอร์3กำลังมาเติมครับพยายามยิงปาดไปครับตรงนี้ แล้วผมก็บอกให้น้องเนี่ยชุบนะครับแต่น้องเหมือนกระโดดออกมาครับโดนปาดมาครับและเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับพี่เจจะทำให้ผิดหวังหรือเปล่านี่โทก้อนกระชากไปเลยครับและตีนี้ก็เสร็จเราครับหลังจากที่ชนะเราแค่ win เดียวแล้วก็เต้นใส่เรานะครับเจอเมอร์ส่วนทีเดียวก็ล่วงนะครับผมเกมนี้ผมก็บวกมา1ดาวนะครับและในตาที่7นะครับขอตัดมาที่ win ที่2เลยนะครับเป็นตาที่เล่นง่ายที่สุดแล้วเว้ยทุกคนในคลิปนี้เนี่ยเล่นแบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเกมนี้ผมก็เล่นเป็นเจ้าตัว AN94 นะครับน้องเบอร์3ครับเปิดน็อกดาวน์แบบชิวๆเลยครับรู้สึกว่าเราจะสุ่มเจอผู้เล่นใหม่นะครับในฝั่งตรงข้ามนะผมก็ยิงกดไปครับตรงนี้ยิงระยะไกลแบบฟรีๆเลยครับและอุมเมอร์ก็ไม่รอช้าอีกเช่นเคยครับขอวิ่งไปชาร์จเลยครับผมก่อนที่เขาจะชุบกันนะและเหมือนตรงนี้ครับ mark ส้มขึ้นครับเหมือนเขาจะชุบกันได้ครับอุมเมอร์กระโดดปาดหัวไปครับอีกตัวหลบหลัง ice wall ครับแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับน้องชายครับ win นี้ก็ชนะแบบใสๆครับผมใน win ที่3นี้นะครับผมก็จะเล่นเป็นปืน AK แล้วก็ Max 10นะครับเป็นปืนที่จ่อยวอลไวแล้วก็ยิงแบบแม่นยำนะสำหรับ Max 10นะเกมนี้ก็วิ่งขึ้นชาร์จตรงกลางเลยครับ mark มันขึ้นนะทุกคนนะเดินมาก็เจอตัวครับนั่งมันยาวอยู่ตรงนี้ยิงแบบฟรีๆครับแต่เพื่อนเขามาซ้อนครับผมเลยพุ่งทัศยาไปพยายามยิงกดครับแล้วก็ซ้ำไปก่อนครับแล้วก็บอยวอลไปครับเดินมาจ้าเอกกับทีมเขาครับเขาก็ไม่เห็นผมผมก็ไม่เห็นเขาครับต่างคนต่างจ้าเอกกันครับแต่มาส้มขึ้นตรงนี้ครับผมก็ไม่รอช้าครับวิ่งกระโดดปาดไปซูม scope ครับแต่ด้านหลังเนี่ยเพื่อนเขายิงผมนะแต่เพื่อนผมก็ซ้อนเหมือนกันครับเรียบร้อยตุยไปอะ3-0แล้วและใน win สุดท้ายนะครับผมนั้นตายก่อนเพื่อนครับเพราะว่าห้าวเกินไปโหนสลิงครับเกมนี้ก็ขอให้น้องๆในตี้แล้วก็เพื่อนโชว์แล้วกันครับเดี๋ยวมาจับตาดูพี่เจครับว่าจะได้ยิงใครหรือเปล่าครับในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าน้องเบอร์3นี่แบกมากครับน็อกดาวน์ไป1อีกแล้วครับผม และยังไงครับเรียบร้อยครับเบอร์3เหมาหมดเลยทุกคนเข้มจัดนี่ครับเป็นเกมที่แบบผมมานั่งทำอะไรเนี่ยทุกคน เกมนี้นะครับก็ได้มาอีก1ดาวนะครับเป็นแพลตินัม2 3 ดาวแล้วนะครับก่อนที่เราจะเริ่มในตาที่8นะครับผมก็ขอเปลี่ยนน้องคนดูเข้ามาใหม่แล้วกันครับเพราะว่าน้องเบอร์3เมื่อกี้ชอบซ้ำศพนะครับแล้วแบบมันเสียงปืนดังมากเลยทุกคนแล้วแบบผมจะหูแตกนะก็เลยขอคนที่แบบไม่เลือนก่อนแล้วกันนะครับในเกมนี้ก็จะได้น้องเนสซี่หรือว่าน้องข้าวปุ้นนะครับเข้ามาเล่นแบกช่วยนะครับในรอบนี้นะเริ่มกันที่ win แรกในตาที่8นะครับเกมนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น USP เหมือนเดิมนะครับเป็นปืนสายฟรีนะครับขอวิ่งไปเก็บ airdrop กับ ice wall ก่อนเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นาน่าก็มีตัวครับแต่ผมรอเขาโผล่เขาดันไม่โผล่ครับเหมือนกลัวว่าผมจะยิงหัวนะทุกคนนะการแต่งตัวเป็นเชิงนักแข่งเนี่ยมันก็มีผลในการเล่นนะครับและตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้ airdrop มาแบบฟรีๆเลยทุกคนแบบไม่โดนยิงอะทุกคนและตรงเพื่อนผมครับเบอร์2เหมือนจะเท้าขึ้นครับผมก็เลยตัดสินใจหน่วงระเบิดไว้ตรงกลางเลยครับให้ศัตรูออกมาครับและเขาก็ออกมาจริงๆครับแต่ออกมาอีกฝั่งนะไม่ใช่ตรงกลางนะครับผมก็ยิงกดไปครับเขาก็ยิงผมเจ็บนะแต่ผมปวดน้องดาวไม่ได้ครับก็เลยพุ่งนัทยะไปยิงเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งครับแล้วก็บอยวอลมาครับแล้วเหมือนด้านหลังจะเข้าครับอันนี้ผมก็พยายามยิงกดเข้าหัวเลยครับผมขอได้ไหมคิวนี้แล้วก็ขอเพื่อนอยู่ครับแต่น้องก็ยิงไปจนได้เลยครับผมและตัวสุดท้ายครับผมตัดสินใจใช้เคียวครับแต่ไม่รู้ว่าเครื่องเป็นไรครับผมจะกดใช้เคียวมันไปสับปืนตลอดเลยทุกคนโคตรรั่วขอตัดภาพมาใน win ที่3เลยนะครับในเกมนี้เนี่ยผมก็หน่วงระเบิดไปครับเพื่อโซน airdrop นะทุกคนนะเกมนี้ผมเล่นเป็น N94 แล้วก็ MP5 นะครับปืนปลดประโยชน์เยอะครับผมตัดสินใจเข้าไปเก็บ airdrop เลยครับเผื่อได้ sniper ครับด้านหน้าครับศัตรูเหมือนจะเข้ามาโซนครับแต่เขาก็ไม่ปาดเราต่อนะ เหมือนจะเห็นว่าเรามาส่องนะครับและตรงนี้ผมได้เป็น AWM เฮ้ยไม่ใช่ดิ Barrett นะครับและศัตรูครับโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับ2ตัวครับแต่ยิงโดนนะครับ1นัดบอกเลยว่าเจ็บครับปาระเบิดละลาย wall ไปครับศัตรูเลือกชาร์จครับผมยิงโดน1นัดครับน้องเบอร์3ซ้อนมาครับแล้วอูเมอร์ก็ยิงน็อกดาวน์ไปอีก1ครับแล้วก็ต้องซ้ำไปก่อนครับ แล้วก็กลับไปชุบน้องเบอร์3ครับบอกเลยว่าทีมเวิร์กจัดนะทีมเราเนี่ยทีมเราเหมือนจะเหลือ3คนครับ มีแค่น้องเบอร์4เท่านั้นที่ตุยครับผมเปลี่ยนจาก MP50 นะครับเป็นลูกซองควงนะครับเป็นปืนที่แบบว่าเล่นเม็ดเดียวนะครับและศัตรูอยู่ตรงนี้ครับผมพยายามยิงกดไปแต่ไม่โดนครับแต่นัดที่2ก็ไม่พลาดกันเลยเรียบร้อยครับ win ที่3ก็ได้มาแบบชิวๆเลยนะครับและใน win สุดท้ายครับที่เราจะปิดเกมครับผมตัดสินใจเล่น Barrett แล้วก็ซองควงเหมือนเดิมครับ Barrett อูเมอร์มันเริ่มเข้ามือเลยไงทุกคนผมก็ซูม scope แบบแช่เลยนะทุกคนนะ กำลังจะแช่ครับพร้อมลั่นครับน้องกดวาง ice wall เฉยเลยครับอูเมอร์ไม่รอช้าครับวิ่งมาตรงนี้ว่าจะยิงตัวแต่นั้นเข้าหัวครับสงสัยคมจริงทุกคน และก็ซ้ำไปเลยครับ แล้วเมื่อศัตรูเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าทีมเขาเนี่ยมาอยู่อะไรกันตรงนี้นะครับครบ4เลยนะครับผมทุกคนครับ แล้วเหมือนผมจะเห็นเลยครับอยู่ตรงแท่งน้ำครับ1ตัวครับอูเมอร์ก็เดินซิกแซกซิกแซกซูม scope ค้างครับน็อกดาวน์ไป1ครับและมีคนพุ่งออกก้ามาผมก็หันไปสวนด้านหลังครับเรียบร้อยครับเก็บไป3 kill แบบตึงๆฮะ Barrett เริ่มเข้ามือเลยครับผมทุกคนครับและในตาที่8นะครับผมมีคะแนน breakpoint นะครับก็เลยได้บวกมา2ดาวแบบเต็มๆเลยทุกคนโอ้โห ใกล้จะขึ้นแพลทินัม3แล้วว่ะลุยกันต่อในตาที่9นะครับกับ win ที่1นะครับเกมนี้ผมก็ซื้อเป็น M500 ครับศัตรูปล่อยโฮเมอร์มาด้านหน้าครับอุเมอร์ก็รอสวนครับเข้าหัวเฉยเลยครับเล็กตัวครับผมยิงเข้าหัวแบบฟุกๆครับก็เลยโดนน้องเนี่ยอีกคนเก็บไปครับและตรงนี้ครับอูเมอร์อัดตัวเหลืองเม็ดเดียวไม่ได้ลาคิวนะครับน้องและเรียบร้อยครับเป็นเกมไวมากเลยทุกคน win แรกที่ไวจัดเลยอ่ะดูดิมาต่อกันใน win ที่3นะครับ win นี้เนี่ยอุ้มเมอร์ถือเป็นปืน AN กระบอกคู่เลยนะทุกคนเหตุเกิดจากว่าผมซื้อปืนแล้วน้องก็เพิ่งทิ้งปืนนะครับก็เลยได้ถือคู่แบบ2กระบอกเลยทุกคนยังใหญ่อ่ะทุกคนดูดิและด้านหน้ามีตัวครับแต่ระหว่างที่ผมโฟกัสอีกตัวครับมีคนกระโดดมาผมก็ยิงน็อกดาวน์แต่เขาก็ยิงผมน็อกดาวน์เหมือนกันครับอีกฝั่งแล้วก็โดนซ้ำไปเลยครับรอบนี้อะแต่ยังดีครับที่มีเพื่อนเราซ้อนจากอีกฝั่งครับน้องเขาปุนเองครับยิงกดไปครับดู scope ยิงแบบฟรีๆเลยอ่ะทุกคนศัตรูก็กระโดดห่วงยางครับไม่รู้ว่าเขาห่วงใยหรือห่วงยางนะทุกคนนะกระโดดห่วงยางกันทั้งตี้เลยครับใน win สุดท้ายอูเมอร์ขอเล่น safe หน่อยละกันทุกคนขอแบบไม่โผล่นะครับมีศัตรูอยู่ด้านบนครับผมก็พยายามซูม scope ไปนะแต่ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเลยครับแต่น็อกดาวน์ไป2เลยครับกำลังวิ่งเข้าไปครับศัตรูแอบหลังเสาครับไม่เห็นผมครับแบบนี้ผมลอยแบบฟรีๆครับแล้วก็ซ้ำไปครับผมเก็บมาได้อีก1 kill ครับและอีก1ตัวครับเหมือนจะอยู่กับเพื่อนผมครับเบอร์2ครับต้องรีบไปซ้อนพี่เจแล้วครับและเหมือนว่าพี่เจเนี่ยจะทนพิษบาดแผลจากกระสุนไม่ไหวครับน็อกดาวน์ไปครับ ว่าจะเข้าแต่ผมก็ไม่เข้าดีกว่านะครับโดนซ้ำเก็บไปเรียบร้อยครับรอศัตรูโผล่ครับ <laughs> อยู่ไม่หลบเหลี่ยมเสาครับเรียบร้อยครับ Booyah เลยครับผมและในที่สุดผมก็ได้แพลตินัม3สักทีนะครับผมโอ้โหในตาที่9นะครับแพลตินัม3แล้วเว้ยลุยกันต่อในตาสุดท้ายนะครับตาที่10นะครับศัตรูเนี่ยเปิดตำแหน่งใส่ผมเลยครับผมทุกคนก็เลยต้องนั่งนะครับถ้านั่งปุ๊บเนี่ยครูมันก็จะไม่ทำงานมันก็จะมองไม่เห็นเรานะครับแต่พอผมเดินปุ๊บครับเขาเปิดโคด้าอีกไม่รู้จะเปิดอะไรนักหนาครับอุเมอร์ไม่ทนแล้วครับขอวิ่งชาร์จด้วยซองพกเลยแล้วกันครับตรงนี้แต่ยิงลมไปหนึ่งนัดไม่มีใครเห็นหรอกเมื่อกี้ แล้วเหมือนผมได้ยินเสียงครับมีตัวมาครับตรงนี้กระโดดปาดไปน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับอีกตัวมันเขาจะไม่เห็นผมครับก็เลยยิงกดไปครับแต่โดนน้อง last kill ไปหนึ่งเรียบร้อยครับแล้วเพื่อนเขาเหมือนจะหยิบซองพกมาสู้กับผมหรือเปล่าไม่ใช่ที่ว่ายืนพีคู่ผมก็ยิงกดไปครับแล้วไม่รอช้าบอกเลยว่าเจ็บหนักเรียบร้อยเก็บไป2 kill แบบแจ่มๆครับผม win แรกของเรารู้สึกว่าเกมในท้ายเนี่ยเล่นง่ายเลยเนาะทุกคนเนาะขอตัดมาใน win ที่3เลยนะครับเกมนี้เนี่ยทีมผมแบบบ้าคลั่งมากทุกคนวิ่งไล่ชาร์จเลยคือไม่สนศัตรูอ่ะมีตำแหน่งเปิดตำแหน่งอะไรก็ช่างนะครับขอวิ่งไล่ชาร์จอย่างเดียวนะครับตรงนั้นน้องก็เปิดน็อกดาวน์มาได้ครับแต่มีตัวด้านหน้าเราหนึ่งตัวครับผมพยายามยิงกดปาระเบิดแฟลชชีตครับแต่เหมือนเขาจะวิ่งมาดันครับผมแต่ตรงนี้เขาไม่เห็นเพื่อนเราครับอยู่ด้านหลังโดนเก็บไปครับ3-0ครับแบบชิวๆเลยฮะได้เกาะ3มาใช้ฟรีด้วยและใน win สุดท้ายนะครับก่อนปิดเกมนะครับผมเล่นเป็นคิงฟิตแล้วก็ทอมสันนะครับเกมนี้ก็ขอนั่งก่อนแล้วกันครับ minimap มันโล่งเกินไปทุกคนถ้าเราโผล่ไปเราตุยแน่เลยนะครับผม ด้านล่างผมก็พยายามมองหาคนครับแล้วเหมือนจะเจอเลยครับตรงนี้ก็เลยตัดสินใจหย่อนระเบิดเข้าไปตรงหน้าต่างครับแล้วเหมือนจะมีจริงๆครับศัตรูวิ่งมาอีกฝั่งครับผมก็รอกดฝั่งประตูนี้เลยครับพยายามยิงกดไปครับแต่ยิงไม่ได้ครับเหลี่ยมมันบาครับก็เลยบอยวอลมาก่อนครับรอศัตรูโผล่มาแล้วก็รอสวนอีกนัดหนึ่งครับและเรียบร้อยครับให้หัวไป2เมตรเลยครับตรงนี้อุ้มเมอร์ครับคิงฟิตครับหลังจากที่เรายิง down แล้วศัตรูเหลือคนเดียวครับก็รีบมาช่วยน้องครับแต่น้อง knock down ครับผมก็ซ้อนไม่ได้ครับตรงนี้และกำลังจะวิ่งไปซ้อนครับมีคน donate มาครับตรงนี้อุ้มเมอร์ก็ต้องตั้งใจซ้อนทีมแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับแล้วก็ขอบคุณน้องเปซซี่มากๆเลยครับที่ donate มาให้พี่นะและในตานี้นะครับเราก็ได้มาอีก2ดาวเลยครับผมทุกคนเป็นแพลตินัม2ดาวเลยครับและนี่ก็คือสถิติการเล่นของวันนี้นะครับเราแพ้ไปแค่1เกมครับที่เหลือก็ชนะรวดเดียวเลยนะครับ9 Booyah นะครับโคตรเดือดทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับอุ้มเมอร์ด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกันกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะทุกคนนะฝากกันด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมียอดวิวเลยทุกคนยังไงก็ฝากอุดหนุนเฮ้ยไม่ใช่อุดหนุนดิฝาก support สนับสนุนกันด้วยนะครับบ๊ายบาย